สวัสดีครับ คลิปนี้ก็มา แกะกล่องซ่อม บอร์ดอินเวอร์เตอร์จีนนะครับเป็นบอร์ดอินเวอร์เตอร์ สิบสอง มอสเฟต เพื่อสมาชิกส่งมาให้ซ่อม นะครับ อาการก็คือ MOSFET ช็อตนะฮะเดี๋ยวเราลองแกะดูกัน นะครับว่าบอร์ดตัวนี้หน้าตาเป็นยังไงนะฮะแล้วก็มันเสียอะไรมันช็อตยังไงนะครับ อันนี้นะครับแล้วก็เพื่อนสมาชิกส่งตัว inductor นะฮะ มาให้วัดค่าดูด้วยว่า inductor ตัวนี้มีค่า L เท่าไหร่นะครับ ก็เดี๋ยวลองวัดเลย นะฮะ อันนี้นะครับ inductor ตัวนี้มีค่า L อยู่ที่ หกสิบสาม ไมโครเฮนรี่นะฮะ ก็ อาอาจจะสูงไปสักหน่อยนึงนะครับเพราะว่า ค่า L ของตัว inductor เนี่ย ใช้ ลดกระแส standby ของตัวหม้อแปลงอินเวอร์เตอร์เนี่ยค่าที่ใช้งานจริงจะอยู่ที่ประมาณสี่ สี่สิบ สี่สิบห้า สี่ สี่สิบถึงห้าสิบไมโครเฮนรี่นะฮะอยู่ในช่วงนี้ แต่ตัวนี้อยู่ที่หกสิบสามนะครับ อาอาจจะต้องลอง เอาออกสักรอบหนึ่งนะฮะ ดูว่าค่ามันลดลงอยู่ในค่าที่ที่อยู่ในช่วงที่ใช้งานหรือเปล่านะฮะเดี๋ยวให้ ให้ ลูกค้าไปจัดการเองนะครับเพราะว่าอันนี้เขาหุ้มท่อหดมาแล้วนะฮะ เดี๋ยวเรามาแกะดูบอร์ดตัวบอร์ดอินเวอร์เตอร์กันดีกว่า อ่าเขา เอาบอร์ด อี จี เอส ศูนย์ศูนย์สอง ใส่มาให้ด้วยนะฮะ อันนี้นะฮะเป็นบอร์ดอินเวอร์เตอร์ สิบสอง MOSFET นะครับสาเหตุก็ MOSFET ช็อตนะฮะ MOSFET ระเบิดแตก ทางด้านนี้สามตัวเลยนะฮะ ทางฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็น่าจะเสียนะฮะเดี๋ยวต้องลองเช็คดูว่า มอสเฟตมันเสียทั้งหมดกี่ตัว นะครับ อ่าจากจากการตรวจเช็คเบื้องต้นเนี่ยนะครับมอสเฟต อ่ามันเสียทางด้านความถี่สูงนะครับ ก็ ก็คือด้าน สามตัวนี้นะฮะ จะทำงานด้านความถี่สูงนะครับส่วนด้านความถี่ต่ำห้าสิบเฮิรตซ์ ไม่ไม่เสียนะฮะจากการเช็คดูแล้วไม่เสีย นะครับเสียทางด้านความถี่สูงเนี่ยหกตัวนะฮะเดี๋ยวเราลอง ถอดออกดูนะครับ นะครับเพื่อความรวดเร็วในการถอดมอสเฟตนะฮะ เดี๋ยวจะตัดขามันเลยนะครับ ก็คือมันจะถอนบัตรกีง่ายหน่อยนึง นะฮะเพราะว่า ปิ้นพวกนี้เป็นปิ้นสองหน้านะครับ ถ้าเราถอนบัตรกีปิ้นสองหน้าเนี่ย ถ้าไม่ตัดขาทิ้งก็ถอดค่อนข้างยากนะฮะก็ตัดตัดไปเลยเพราะว่ามันเสียอยู่แล้วนะฮะ นี่นะครับใช้วิธีการหักออกมาก็ได้นะฮะเพราะว่ายังไงมันเสียอยู่แล้วนะครับเราก็ไม่ต้องไป พิถีพิถันมันหักมันออกมาเลยนะ เดี๋ยวดูอีกฝั่งหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งเสียด้วยก็หักออกมาเลยนะฮะ เสียนะ อ่ะนะครับก็หักออกไปสี่ตัวแล้วนะฮะเดี๋ยวจะลอง อ่าทดลองถอนบัตรกีให้ดูนะครับว่ามัน จะ ถอนบัตรกียากไหมนะฮะ ถอนบัดกรีค่อนข้างยากนะฮะแล้วก็ใช้เวลานะครับ ถ้าเราหักขามันจะเร็วกว่า นะครับหรือว่าอีกวิธีหนึ่งใช้ตะกั่ว ลงไปเยอะๆแล้วก็ละลายทุกขาพร้อมกันแล้วก็ถอดตัวมอสเฟตออกนะฮะ วิธีนี้ค่อนข้างเร็วนะฮะแต่จะเปลืองตะกั่วนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันต้องเอาตะกั่วลงไป ลงไป เยอะๆเพื่อที่จะ ทำให้ทุกขามันละลายพร้อมกันนะฮะเราถึงจะถอดมอสเฟตออกมาได้ อ่าอันนี้นะฮะก็เช็คเบื้องต้นแล้วนะครับก็ มอสเฟตช็อตหกตัวนะครับ ส่วน R กับไดโอดขาเกต ไม่เสียไม่ช็อตนะฮะ ก็ทีนี้เดี๋ยวผมจะลองนะครับ ลองเอามอสเฟตที่เหลือเนี่ยมาใส่ สักตัวหนึ่งทางด้านฝั่งที่มันช็อตเนี่ย นะครับดูว่าวงจรมันทำงานได้หรือเปล่า ถ้ามันไม่เสียอะไรมันต้องทำงานได้นะฮะ เดี๋ยวจะเอาตัวมอสเฟตตัวกลางเพราะว่ามอสเฟตเนี่ยเดี๋ยวต้องเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดเลย นะครับเดี๋ยวเปลี่ยน เป็น เอช วาย สี่ศูนย์ศูนย์แปด ยกชุดสิบสองตัวเลยนะฮะแต่ที่เหลือเนี่ยอีกหกตัวมันไม่เสีย เราก็จะเอามาทดสอบดูนะครับเอามา test ดูก่อน อ่า เดี๋ยวก่อนอื่นต้องล้างบอร์ดก่อนนะฮะที่มันดำๆนะครับมันช็อต มอสเฟตไหม้ดำเลยทีเดียวนะฮะ นะครับนี่ก็ล้างบอร์ด แล้วนะฮะคราบดำๆรอยไหม้ก็ สะอาดดีนะฮะ เดี๋ยวจะถอดมอสเฟต มา สองตัวเพื่อมาใส่ด้านที่มันช็อตเพื่อ ทดสอบวงจรนะครับ นะครับตอนนี้ผมติดตั้ง มอสเฟต เข้าไปเรียบร้อยนะฮะ ก็ ติดตั้งเพื่อที่ทดสอบวงจรดูก่อนนะครับว่ามันทำงานได้หรือเปล่า เดี๋ยวจะเอา ไฟมาจ่ายทดสอบดูนะครับ บอร์ดอินเวอร์เตอร์ตัวนี้นะครับเป็นระบบ ยี่สิบสี่ โวลต์นะฮะผมป้อนไฟ เข้าไปที่ ยี่สิบแปด โวลต์นะครับ ก็จะเห็นว่ามันมี แอล อี ดี ดวงหนึ่งที่ติดเป็นสีแดงนะฮะ ผม ไม่รู้ว่าสวิตช์ on มันเป็นตัวไหนนะฮะแต่ผมเดาว่า มันน่าจะเป็นตัวนี้เนาะ นะครับ ลองดูนะฮะ ไม่ทำงานนะครับ บอร์ด อี จี เอส น่าจะเสียด้วย นะครับเพราะเสียบบอร์ด อี จี เอส ตัวนี้ไม่ทำงานนะฮะ ไม่ทำงานนะครับ แสดงว่าบอร์ด อี จี เอส ตัวนี้เสียด้วยนะฮะ ครับ อันนี้ผมไปเอาบอร์ด อี จี เอส ศูนย์ศูนย์สอง ที่ผมมีอยู่ นะครับ มาทดลอง นะฮะ ตัวนี้เป็นของลูกค้านะครับที่ ให้มากับบอร์ดอินเวอร์เตอร์ด้วยนะฮะ เดี๋ยวลองบอร์ด อี จี เอส ศูนย์ศูนย์สอง ของผมตัวนี้ใช้งานได้ปกตินะฮะ บอร์ด อี จี เอส ไม่เสียนะครับ เมื่อสักครู่ใช้ตัวนี้ on เครื่องไม่ได้ on on อินเวอร์เตอร์ไม่ได้นะฮะ รีเลย์สับดังแก๊กแก๊กเลยนะครับ เดี๋ยวลองดูตัวนี้ อ่านะครับ อินเวอร์เตอร์ on ได้แล้วนะฮะ เห็นไหมฮะ ไฟ อี จี เอส สีแดงติด นะครับ แต่ว่าสักสักพักหนึ่งมันก็จะกระพริบนะฮะ เพราะว่ามันไม่มีหม้อแปลงนะครับ คือพูดง่ายๆว่ามันไม่ครบวงจรนะฮะ แต่สามารถที่จะ อินเวอร์เตอร์สามารถที่จะ on ได้นะครับ อ่ะทีนี้เดี๋ยวผมจะเอา scope มาจับสัญญาณดูนะครับ ว่ามันมีสัญญาณออกทางจุดต่อหม้อแปลงหรือเปล่านะฮะ ถ้ามันมีสัญญาณออก จุดต่อหม้อแปลง ก็คือใช้ได้นะฮะ แต่ว่าถ้าไม่มีสัญญาณออก ก็ยังผิดปกติอยู่นะครับ เดี๋ยวไปเอา scope สักครู่นะฮะ อ่ะครับ ก็ผมเอา scope มาฮะมาจับสัญญาณตรงจุดต่อหม้อแปลงนะครับ ทั้งสองจุด อ่าเดี๋ยวจะลอง on inverter ดูว่า มันจะมีสัญญาณออกหรือเปล่านะฮะ อ่ามันมีสัญญาณออกแล้วนะฮะ แต่ว่าเดี๋ยว ผมต้องปรับ scope ก่อน อ่านี่นะฮะมันมีสัญญาณ อ่ามีสัญญาณที่จุดต่อหม้อแปลงออกแล้วนะครับ แต่ว่า อ่าสัญญาณมัน มันแรงไปหน่อยนึงนะครับ มัน มันล้นจอ scope เดี๋ยวผมไป เอาสาย scope เอ็กซ์ สิบ มาลองนะฮะ อันนี้เอาสาย ที่มันไม่มี เอ็กซ์ สิบ มันวัดไม่ได้ ล้นจอไปหน่อยนึงนะครับ ครับผมเอาสาย scope ที่มันมี เอ็กซ์ สิบ หรือมี คูณสิบ มา มาต่อไว้แล้วนะฮะ เดี๋ยวลองทดทดลองกันใหม่ ดูสัญญาณกันใหม่อีกทีหนึ่งนะครับ อ่ะนี่นะฮะ ถ้าบอร์ดปกติจะมีสัญญาณออกประมาณนี้นะครับ สัญญาณที่ออกตรงจุดต่อหม้อแปลงนะครับ นะฮะประมาณนี้นะฮะตอนนี้ถ้าเราเอาหม้อแปลงมาต่อมันก็สามารถที่จะทำงานได้เลยนะครับ คือตอนนี้บอร์ดปกติแล้วนะฮะ อ่าโอเคนะครับ ตอนนี้มันมี MOSFET ใส่อยู่แค่สี่ตัวนะฮะ ก็คือใส่ทดลองอยู่ นะครับ ส่วนที่มัน on ไม่ได้ตัวบอร์ด อี จี เอส ของลูกค้าเสียนะครับเพราะอาจจะเนื่องมาจากว่าบอร์ด อ่าบอร์ดอินเวอร์เตอร์มันช็อตนะฮะ MOSFET มันช็อต มันทำให้บอร์ด อี จี เอส เสียด้วยนะครับ หรือเปล่าเดี๋ยวต้องลองดูอีกทีหนึ่งนะฮะผมก็ไม่ค่อยแน่ใจแต่คิดว่าน่าจะเสียนะครับ เดี๋ยวลองเอาบอร์ด อี จี เอส ลูกค้าเสียบดูอีกทีแล้วกันนะฮะ อันนี้ของลูกค้านะครับ เดี๋ยวลอง on ดูใหม่นะฮะ นะ on ไม่ได้นะครับ ไฟดับไปแล้วนะฮะ ก็บอร์ด อี จี เอส ลูกค้าเสียนะครับ อ่า ก็จบคลิป นี้ไว้เท่านี้ก่อนนะฮะ สรุปว่าบอร์ด อี จี เอส ศูนย์ สอง ของลูกค้าเสียแล้วก็ MOSFET ช็อต นะครับเดี๋ยวสั่ง MOSFET มาเปลี่ยน สิบสอง ตัว นะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวมามาดูคลิปสองกันนะครับมาลอง test กันดูว่า บอร์ด อินเวอร์เตอร์ สิบสอง MOSFET ตัวนี้ นะครับจะ ทำงานมีหลักการทำงานอย่างไรนะฮะจะทำงานจะมีประสิทธิภาพจะจ่ายกำลังได้ดีแค่ไหนนะฮะเดี๋ยวมาติดตามมัน อีกทีหนึ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะฮะสวัสดีครับ